เดี๋ยวให้มันวิ่งเร็วนะเดี๋ยวไปโอ้สุนิน
ไปไหนไม่รู้เนี่ย ไปฝึกไปฝึกไหนไม่รู้ออกวิ่งออกตอนเย็นเนี่ย
ชื่อสุนินนะ
จัดจัดจัด
ครับ
โอ้ยมวนหลายหัวหน้ามวนหลาย เสียงแหบเสียงแหงเลย ผมเป็นผู้กำกับคือเก่าครับ อ่าผมเป็นผู้กำกับคือเก่าครับเสียงแหบเสียงแหง เนี่ยเสียงแหบเป็นแบบไหน โอ้ยโดนทุกคนครับโดนทุกคน โอ้ย โอ้ยโดนทุกคนครับ โอ้ยอยากให้เห็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มวนหลายครับเสียงแหบเสียงแหงเลยกองเชียร์ นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ เพิ่งจะมีเวลาไลฟ์สดนี่แหละครับโอ้ช่วง ช่วงช่วงช่วงเที่ยงไม่มีช่วงเช้าก็หาเหยื่อยากยาก นะครับ
ไปเลยไปหาเรือรบ
เนี่ยปล่อยเลยปล่อยเร็วไปเลย
อ่า ช่วงเที่ยงก็หาหาเหยื่อได้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับก็ลอยลอยลอยมาปล่อยดูโอ้โห นะครับเสียงแหบเสียงแห้งเลย นะครับเฮียเขาทำเสียวอยู่เรื่อยเลย นี่แหละคนนี้แหละคนหัวเรือนี่แหละ อ่าไม่ใช่ใครคนไหนหรอก นะเขาเล่นมากกว่าครับนะเขาไม่ค่อยเอาจริงเขาชอบปล่อยปลา
ตอนนั้นมันเล็กไปครับตอนนั้นมันเล็กไปหน่อยผมเลยไม่เอานะครับ
<laughs> มันเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวที่ได้คิดว่าใหญ่แล้วผมว่าตัวที่ขาดผมว่าใหญ่กว่ามา อ่าไอตัวที่ขาดอ่ะมันใหญ่กว่า
ตอนนั้นผม วันนั้นผมลองปั่นแล้วมันมันหน่วงน้อยผมว่าตัวมันเล็กผมก็เลยปล่อย
ปกติปลาตัวที่มันขาดมันจะตัวใหญ่
เออ
ผมอนุรักษ์ปลาเล็ก้
โอ ยปลาเห็นตัวจะถึงเรือแล้วปล่อยเขาบอกไม่เอาตัวมันใหญ่
บอกว่า เขาบอกมึงช่างกล้าพูดเนาะ
<laughs> สวัสดีครับ
เราเราเขาบอกว่าตัวนั้นมันเป็นรุ่นน้องให้ไปปล่อยให้ไปโต
ให้ไปเรียกเพื่อนนะ
ใช่ใช่ใช่เรียกเพื่อนตัวใหญ่มา
เอาจัดไปจัดไป นะครับ
ทำปลาหลุดบอกว่าทำปลาหลุดยังมาคุย
เขา เออเฮเข้ามาแก้มือนะครับคราวที่แล้วคราวที่แล้วก็เดินโดนไปเยอะเนาะ
แล้วก็โดนไปตัวสามโลคราวนี้แก้มือเป็นสี่โล
เออ เออเพิ่มเพิ่มน้ำหนักไม่
เพิ่มไปหนึ่งโลน้ำหนัก
เออเพิ่มน้ำหนักไปอีก
เพิ่มเวทไปหนึ่งโลนะครับ
แต่คราวที่แล้วเราขาดเยอะเกิน
ไปแล้วเรา
เออ
พลาดนิด
ครับผมสวัสดีครับ แอบเบิ้งแอบเบิ้ง จะเอาจะเอามาได้นะคมเฝ้าเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ได้เจ้า เออ เอาเบิดได้ เอออากาศดีครับน้ำค้างลงเมื่อเช้านะครับอากาศดีนะครับหาเหยื่อก็ยากยาก
แต่ปลาใหญ่ปลาเล็กมันไม่ค่อย
เฮ้ยลำนี้วิ่งเข้ามาอะไรว่ามาถึงข้างเราโดนมั้งเนี่ยลอยลำแล้วน่ะ เนี่ยโยกอยู่เนี่ย โดนมั้งน่ะ ฮะ โดนเปล่า เฮ้ยแล้วมันลอยลำอยู่ใกล้ๆเราอะ โดนแล้วมั้ง เออวิ่งวิ่งอันนี้เข้ามา โดนแล้วเนี่ยปั่นแล้วเนี่ย เออปั่นอู้ขอโทษทีครับโอ้ย โอ้ยไม้กิมบอลผมทำไมเป็นแบบนี้วะ โดนแล้วนี่ ปั่นลอยลำปั่นแล้วน่ะ ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ปั่นเนี่ยเออปั่น เออ
อ๋อปลาแดง
ลอยลำ ฮะ เขาวิ่งไม่ไม่ไม่อะไรไม่รู้ วิ่งเหยื่อลาบาร่าป่ะ ฮะ เนี่ย โดนแล้วมาถึงใกล้ๆ เฮ้ยโยกด้วยอ่ะโดนแล้วมั้งน่ะ ฮะ โอ้ยมาลงที่เลยอ่ะ เขาโฉบไปก่อนแล้วเฮียอีท่าไหนวะ ไม่ได้มีตัวเดียวเนาะ
เออตัวเนี้ย แล้วตัวเล็กเขาไม่เอา
ตัวเล็กไม่เอาอีกแล้ว
ใช่ตัวเล็ก ต้องให้เขาเรือเขาต้อง
โอ้วิ่งเฉียดเรือโดนเลยเบาเลย ไม่รู้ได้ปลาเปล่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยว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 จี้ดู นะครับดูลำเล็กนี่ครับเขาวิ่งผ่านมานะครับ นะอยู่ข้างเรือนี่เองโดนเลยปั่นคอยเก็บไม่รู้ปลาหรือเปล่ามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ โยกอยู่นะ
ครับโย
อืมภาพมันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับขอโทษด้วยเด้อ นี่นี่ลำนี้ครับ โอ้ยไม้คิมบอลผมทำไมมัน ปิ้นไปปิ้นมาอย่างงี้วะ อ่ะผมซูมซูมไปใกล้ครับซูมไปใกล้ อ่ะซูมแล้วนะครับอ่า ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้คิมบอลผม โอ้ โอ้ มือไม่นิ่งคือมันโยก ครับโอ้ตาลายตาลาย ป่ามั้งนะวะฮะ เขาอัดปลาปะ อัดปลาแล้วเก็บกุ้งเขาโยกอ่ะลอยลำอ่ะ หน้าอ่าวครับวันนี้มาหน้าอ่าว โดนมั้งเนี่ย แล ถ้าไม่ใช่ปลาเขาก็น่าจะนี่แล้วล่ะน่าจะเป็นปลามั้งนะ มาลุ้นกันครับนะว่าลำลำลำอยู่ข้างๆผมเขาโดนปลากันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ วิ่งมาเฉียดข้างเลยฮะ สองลากล่ะ ฮะ เนี่ย กี่เส้นสองเส้นนี่ลากสองเส้นเปล่า เห็นป่ะเขายังปั่นอยู่เลย ถ้าไม่ใช่ปลาเขาจะโยกเหรอ ไหนวะ โอ้ยตาลายหมดแล้วนี่ โอ้ ปั่นปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของเราดีกว่า ปล่อยยังครับข้างหลังปล่อยยัง
ของเฮียไม่ไปเลยเหรอ
เอา
ของเฮียไม่ไปเลยเหรอ
ปล่อยยัง
ของเฮียเอ๋ปล่อยไปอีกได้ไหม
ได้ได้
ไปนู่นเลยนู่นน่ะไป นู่นน่ะ ปล่อยไปนู่นไหนอ่ะ ไปจวบนู่นน่ะ
ปล่อยเยอะๆเลย
ได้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 ไปอีก
ปล่อยไปจวบนู่นน่ะ
ไม่ลอยออกไปไหนเลย
ไปไหน เราไปจวบนู่นนี่คนไปหัวหินตามตามกันไปหัวหินอะไรนะชะอำเหรอ ไล่กันมาเนาะ ปากน้ำยิมวามเหรอ เออ ระวังฉวยคามืออีกเด้อข้างหลังปล่อยยัง
ปล่อยแล้วไป
ปล่อยแล้วบ่เกี่ยวเกี่ยวเยอะเองบ่
เกี่ยวเองปล่อยเอง
เกี่ยวเองปล่อยเองบ่นักเลงพ่อบ่ปั้นเองเด้อเจ้า เดี๋ยวมันกินคามืออีกเด้อ
ปล่อยเองอันนี้เอง
นะครับเพิ่งจะมีเวลานะครับไลฟ์สดให้ให้ชมสวัสดีนะครับสวัสดี อยู่ในถังครับอยู่ในถังเดี๋ยวคอยดูคลิปตอนเย็นนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะ เอาคลิปลงทยอยลงนะครับ มันมันมันพระเจ้าค่ะ มีหลุดมีได้นะครับมีเสียวมีวืดมีวาดอะไรแหละแล้วแต่ <laughs> ไอ้ยางเขาบอกตัวเล็กกูไม่เอา เออไม่ใช่หรอกมันเอาไม่ได้มันหลุด แหมตัวเล็กจะใหญ่ก็ช่างหอมกินเบ็ดมาใครอย่าไปปล่อยวะ น่าเอาครับ น่านะ ใครอย่ามาลองก็สนใจก็มาลองดูครับนะอยู่ที่ดวง เออนี่แหละครับหน้าอ่าวหน้าอ่าว เฮียแลเขารักจริงๆนะเสาต้นหัวเรือนี่นะ
กอดแน่นเลย หลักอันพักพิง
ลงไม่ได้ครับผิดกติกาครับใช้ฝีมือครับ
ฉีกเลยเฮียเหลือเยอะ
มันลอยออกช้า
พอได้อยู่นะครับ ในถังนะแต่นะเดี๋ยวค่อยดูคลิปตอนเย็นนะตอนกินเย็นมัน อ่าน้ำแข็งกบอยู่ครับนะ สนุกสนาน อืม เอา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  เป็นจะได เซตคันเซตคัน อืม ครับสนุกสนานกันครับ หน้าอ่าวหน้าอ่าว นะสนใจใครอยากจะมาลองก็มาหน้าอ่าวหน้าอ่าว เนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นยังไง
โอเคมากครับ
โอเคมาก
สบายใจแล้วกลับบ้านครับ
สบายใจแล้ว
เย็นนี้กลับบ้านสบายใจครับ กลับแบบสบายใจครับ
คุยกับเมียได้ไม่ได้แวะตลาด
เอ้ยเขาจะบอกว่าแวะตลาดได้ไงคลิปเรามี
แวะไม่ได้ตอนเย็นไม่มีตลาด
ฮะ
ซื้อไม่ได้
เออคลิปเรามีเออคอยดูคลิปดิเราจะไปตลาดได้ไง
เออ เพราะว่าวันนี้ผมกลับกลับเย็นไม่แวะตลาดตลาดปิดแล้ว เช้ายังอยู่ในเรืออยู่เลย
เนี่ย
เครดิตเครดิตเครดิตดีครับเครดิตดีแล้ว
เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับ
นะครับหน้าเอาหน้าเอาเนี่ยระวังสวนเด้อ เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้เด้อ
ไปอีกเลยเฮียไปอีกเลย
เหมือนเดิมครับ
ไปเหรอ
ของเฮียอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะใกล้กันไปอีกเลย
เห็นเหรอ ผมยังไม่เห็นเลยสีแดงเหรอ
ใช่ขาว
ผมสีแดงของเฮียถัดกันไปอ่ะ
อันนี้สั้นสุดใช่ป่ะ
นี่สีแดงของผมสีขาว
สีแดง
ไม่ไอสีส้มเนี่ยสีส้มที่ผมมัดใหม่เนี่ย สั้นสุดใช่ป่ะ
เนี่ยเนี่ยครับท่านใกล้ๆ
เออ
เฮียไปอีกเลยไปจะได้อีกไกล
ไออีตอนเราอีเราตอนตั้งท่าไม่อยากจะกินหรอกอีตอนเราเผลอๆแล้วแม่งซัดคามือน่ะ
เขากำลังปล่อยปล่อยมันซัดตุ๊บ
เออนั่นไงอยู่ท้ายเรือนั่นโดนผมบอกว่ากินแล้วกินแล้วตอนที่เราจะวิ่งมาน่ะ
ปล่อยนะ
เออ
กำลังปล่อยเงี้ย
ที่ผมบอกให้เก็บไงเขาวัดกำลังวัดว่าปล่อยมันดึงไปแล้ว อีกสายหนึ่งขาดเสียดาย พอได้สนุกครับนะทำการปล่อยเหลือกี่เส้นเนี่ยอีกเส้นหนึ่งบอก อ่าปล่อยปล่อยปล่อยโอ้กิมบอลผมทำไมมันสายไปสายมาวะ ภาพไม่นิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่เข้าเหยื่อก่อนโอ้ตาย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 
พอไหมเนี่ยแข็งแรงพอไหมเนี่ย
ได้ปะ เออนั่นแหละพอดีคำเอาตัวแข็งแรงเนี่ยเงี้ย แข็งแรงปะ
แข็งแรงหรือเปล่าแข็งแรงแข็งแรง
ฮะ แข็งแรงอะ เอาคิดว่าแข็งแรงก็ไป เออ บรรยากาศนะครับมาลอยสายหน้าอ่าว นะครับพอได้สนุกกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เสียง ยิ่งกว่าเชียร์มวยครับเฮ้ยลุ้นยิ่งกว่าเชียร์มวยอีก ยิ่งกว่าคู่เอกอีกวะเนี่ย บรรยากาศไป นะครับขวดที่เราลอยเราไม่ได้ทิ้งไปอย่างที่คิดนะครับอย่างที่ตาเห็นนะ อ่า ปลากินมันก็ลอยมาเหมือนเดิม ไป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  ลอยป่ะ ลงป่ะ ลง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ลอยสายหน้าอ่าวครับวันนี้ครับ นะสบายสบาย สไตล์เฮเขา แล้วเรามีเมนูอะไรจะทำยังไม่รู้ นะ ยังไม่ได้ทำนะ
ยังยังมีเมนูปลาดิบแต่ยังไม่ได้ทำครับจะตกปลาก่อน
<laughs> ยังไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา แล้วปลาดีก่อน
ไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปตอนเย็นดีกว่านะครับนะไลฟ์สดแค่ว่าให้เรา อ่ารู้ว่าเราออกมาเฉยๆนะครับ
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มนะเออ เดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มเย็นนี้นะครับนะถ้าอัพลงทันก็จะอัพให้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ